สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แบงค์
สวัสดีน้องเทรนเนอร์ใบ
วันนี้พบกันดึกหน่อยนะคะ
อ๋อโอเคนะครับ จะเร็วจะดึกนะครับก็เอ้ยแป๊บหนึ่ง
สวัสดีน้องเทรนเนอร์ใบ
อ่ะ
อ่ามันอย่างนี้แหละนะครับ อ่าเราไลฟ์มันก็จะมีหลาย channel นะครับ ก็สำหรับ อ้าวเวลาเราดูรายการเขาเรียกว่าสี่ทุ่มครึ่งนี้มัน Big Cinema เลยนะใบเตย
กำลังตื่นแล้วนะคะ
รู้จัก Big Cinema ไหม
กำลังนอนเล่นโทรศัพท์ถ้าใครนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ก็เปิดไลฟ์ค่ะรู้จักแต่ว่าไม่ได้ดูนานแล้วนะคะ <laughs> ตั้งแต่หนูเด็กๆตอนนี้ยังมีอยู่อะค่ะ
<laughs> มันคงไม่มีแล้วล่ะ แต่มันเป็นรายการที่ต้องดูดึกๆไง
ไม่แต่ มันมีวันศุกร์ตอนกลางคืนหนูจำได้
อ่าเห็นไหมโอเคเนี่ย เนี่ย Big Cinema โอเค วันนี้เราก็
ดีมาก
เขาเรียกว่ามาไลฟ์นะครับไลฟ์กัน ก็จะพยายามไลฟ์กันให้ได้ทุกๆสัปดาห์เวลาสี่ทุ่มนี่แหละ ที่ตอนนี้เราสองคน สะดวกเวลานี้เนาะนะครับ คนอื่นไม่สะดวกก็
ใช่ค่ะ
<laughs> มาดู
ไม่เป็นไรไปดูย้อนหลังเอานะคะ
หลังเอานะครับนี่นะครับ แต่ว่า เราก็แค่รู้สึกว่ามาคุยเรื่องสุขภาพกันทุกๆวันศุกร์ละกันเนาะนะครับ
ได้ค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะคิดว่าโอเคง่วงแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะมาดูย้อนหลังได้แต่ถ้าใครยังไหวอยู่ก็ดูไปพร้อมๆกับที่เราไลฟ์เลยก็ได้ค่ะ
อืมนะครับ แล้วเพื่อให้ไลฟ์เรามันมีอรรถรสนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาก็กดทักทายเข้ามานะครับ เอ่อ เขาเรียกว่าพูดคุยกันจะได้จะได้จะได้มีบรรยากาศเนาะนะครับ แล้วถ้าอยากพูดอะไรเนี่ยนะครับ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่มีประโยชน์กับข้อมูลที่มีเดี๋ยวเราคุยต่อได้เลย ถ้าไม่ยาวเกินไป แต่ถ้าเป็นคอนเทนต์ที่โอ้โหมีข้อมูลดีมากๆเลย แต่ว่าต้องมาคุยข้างหน้าเดี๋ยวเราก็จะยกมาเป็นคอนเทนต์ถัดไป นะ
ได้ค่ะ
เนาะนะครับอ่ะ
อ่า ใช่
นะครับ ก็มีเพื่อนๆเข้ามาทักทายหรือยังนะครับ นี่นะครับ
คอนเทนต์วันนี้ก็ค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากได้ detail เพิ่มเติมยังไงก็เม้นในช่องคอมเมนต์ได้ค่ะเดี๋ยวจะหาข้อมูลนะคะแล้วก็มาพูดคุยกันในครั้งหน้าต่อไปค่ะ
ที่คอนเทนต์เรายาววันนี้เรากำลังคุยเรื่องสายวัดนะครับ
สายวัดแค่ไหนถึงพอคะ
โอ้มุกนี้ไม่ขำนะครับ ไม่มีไลค์ไม่มีทักมาเลยนะครับ ยอด
เกินคาดเกินคาด
เกินคาดนะฮะ ยอดไลค์หายเลยนะครับ ยอดดูเมื่อกี้ยังเยอะอยู่เลย พอเล่นมุกนี้ลดลงไปเลยนะครับ ก็ อ่า ใครอยากสับตะไคร้อ๋อไม่ใช่อยากแชร์ก็กราบขอบพระคุณพรุ่งนี้
ได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่านะครับ พรุ่งนี้ขอให้ มีความสุข ตื่นมามีซิกแพคนะครับ
ไปในทางสายมูกันแล้ว
โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็น Fit Check Up กับ เทรนเนอร์ by เดี๋ยวให้ เทรนเนอร์ by แนะนำตัวนิดนึงก่อนละกันนะครับ อ่า เป็นต้นม้วนละกันเนาะนะครับ ว่า อ่า เราเป็น เราจบด้านไหนมา เราเป็นใคร แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับ
ค่ะก็สวัสดีพี่แบงค์นะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะก็ขอแนะนำตัวค่ะชื่อใบเตยนะคะเอ่อนักเรียนเรียกเทรนเนอร์ใบค่ะ เอ เค เอ นะคะก็เรียนจบแล้วค่ะปริญญาตรีนะคะเกียรตินิยมอันดับสองค่ะที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะคณะศึกษาศาสตร์ค่ะสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬานะคะแล้วก็ปริญญาโทค่ะ ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาค่ะสาขาการจัดการการกีฬาค่ะแล้วก็จะ มีเกี่ยวกับการเรียนเพิ่มเติมนะคะที่เป็น certificate นะคะเกี่ยวกับพิลาทิสค่ะ
อือหือ
ประมาณนี้สั้น
สั้นๆนะครับ แต่พิลาทิสมันมีเยอะแยะมากมายเลยนะ
ๆใช่พิลาทิสก็จะมีเยอะแยะมากมายค่ะที่เตยเรียนก็จะมี Anatomy Pilates Pilates Mat Scoliosis ค่ะแล้วก็ Reformer ค่ะ
ฮะ ฟังหลายคนฟังเสร็จก็ยังงงอยู่เลยนะครับ ว่า
มันคืออะไร
เออนะครับ ก็ไว้มาถาม มาถาม
ใช่แต่ไม่มีมีส่วนกับหัวข้อในวันนี้นะคะก็เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องพุงพุงท้องท้องความแข็งแรงได้เหมือนกัน
ถามได้ โอ้งั้นเยี่ยมเลยนะครับ ก็งั้นผมเองแนะนำตัวนะครับ ชื่อน้องแบงค์
น้องแบงค์เลยเหรอะค่ะ
<laughs> จบวิศวะที่มหาลัยเชียงใหม่ไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะครับ แต่วันนี้ก็เขาเรียกว่าอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในเกี่ยวกับสุขภาพนี่แหละ ผมว่าเวลาเรารักสุขภาพดูแลตัวเองเนี่ยนะครับ เมื่อผลลัพธ์มันออกจากตัวเราเองเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับผู้อื่นได้นะครับเนาะ แล้วผมว่าวิธีคิดแบบวิศวะมันดีอย่าง คิดอะไรที่เป็น ง่ายๆดีนะครับ ไม่ซับซ้อนแล้วก็อธิบายแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆนะครับ แต่นอกวันนี้เราจะเป็น เอ่อ เป็นผู้สัมภาษณ์ผู้ดำเนินรายการนะครับ แล้วก็ ฟังข้อมูลจากเทรนเนอร์ไบไปพร้อมๆกันนะครับ ในหัวข้อ Fit Check Up กับเทรนเนอร์ไบนะครับ วันนี้เข้าหัวข้อหรือคอนเทนต์กันเลยนะครับ ว่าเขาเรียกว่า หกสาเหตุนะครับ โรคอ้วนลงพุง วันนี้นะครับ คนที่ลงพุง เป็นโรคแล้วนะครับ เป็นโรคแล้วนะครับ
ใช่ค่ะนับว่าเป็นโรคแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นคนอ้วนแล้วนะครับ กลายเป็นคน เป็นโรคแล้วนะครับ แต่ถ้าต่างประเทศนะครับ คนที่อ้วนลงพุงเนี่ย กลายเป็นคนอยู่ใน คนพิการแล้วด้วยเหมือนกันนะครับต้อง
โอ้
เขาเรียกว่าเข้าสู่กฎหมายที่ต้อง ต้องจัดการเลยอะไรเงี้ยนะ
ต้องให้รัฐช่วยเหลืออย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือ มันบางทีไม่ใช่รัฐช่วยเหลือนะใบเตย เป็นคนที่ไม่มีประสิทธิภาพในการทำงาน
อ๋อเข้าใจค่ะ
เออเพราะว่า
เข้าใจได้เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายให้ฟังในนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ
เออ นะครับ คือไม่ใช่ว่าจะเงินช่วยเหลือนะ คือ ไม่รับทำงานกัน
ก็ทำงานไม่ได้อืม
ใช่ นะครับโอเคงั้นมาคุยกันนะครับว่าหกสาเหตุมีอะไรบ้างครับเทรนเนอร์ไบ
ค่ะ อันดับแรกก่อนนะคะ เขาบอกก่อนว่าข้อมูลเนี่ยส่วนใหญ่เต้ก็จะหามาจากอินเทอร์เน็ตเนาะ แล้วก็หลักๆก็จะมีอยู่ของนางโรงพยาบาลกรุงเทพด้วยค่ะ ที่ดึงข้อมูลมานะคะ ถ้าเกิดใครอยากอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปหาอ่านได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจอ่านนะคะ ก็มาฟังเตยในวันนี้ละกันเนาะ
อือฮึ
อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราต้องมารู้จักโรคอ้วนก่อนนะคะ ซึ่งโรคอ้วนเนี่ยก็คือมีภาวะไขมันสะสมในร่างกายเนี่ยในปริมาณมากนะคะ หรือเปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายนั่นเองนะคะ ซึ่งการวัดเปอร์เซ็นต์ fat ในร่างกายเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องวัดถูกต้องไหมคะ เราไม่สามารถชั่งน้ำหนัก เอ่อ น้ำหนักตาชั่งทั่วไปแล้วก็วัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ fat ได้อะแต่ถ้าเราได้มีโอกาสไปชั่งนะคะ ตามเครื่องที่มันสามารถวัดเปอร์เซ็นต์ fat ได้เดี๋ยวนี้ก็จะมีขายออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ตามโรงพยาบาลหรือตามฟิตเนสก็จะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยากให้ใช้เครื่องที่ค่อนข้างมีคุณภาพนิดนึง เราจะได้ค่าที่ออกมามาตรฐานนะคะ โดยที่ผู้ชายเนี่ยไม่ควรมีเปอร์เซ็นต์ไขมันเกิน ยี่สิบ นะคะ
อือฮึ
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบ
อือฮึ
เปอร์เซ็นต์ นะคะ ในร่างกาย ไม่ใช่น้ำหนักนะ เปอร์เซ็นต์นะคะ
เปอร์เซ็นต์ไขมันอือฮึ
อ่า ทีนี้นะคะ คือไขมันที่สะสมเนี่ยค่ะ มันก็จะมีไขมันสะสมอยู่สองแบบนะคะ ก็คือไขมันใต้ผิวหนังนะคะ เนี่ย พวก skin fold เนี่ยค่ะ อ่ะ กับไขมันในช่องท้องนะคะ ซึ่งไขมันในช่องท้องเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะคะ ซึ่งมันจะส่งผลต่อโรคต่างๆ ที่จะตามมาก็คือพวกไขมันอุดตันเส้นเลือด ความดัน ไขมันพอกอวัยวะ ไขมันพอกตับ อะไรต่างๆ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของร่างกายเราอะลดลงนะคะ ซึ่งทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงนะคะ ว่าเรามีภาวะอ้วนลงพุง ถูกต้องไหมคะ
อ่าฮะ
ดังนั้นสิ่งที่เราต้องวัดเลยคือพุงนั่นเองนะคะ วิธีวัดพุงนะคะ ก็คือให้วัดจากที่เอ่อตรงตั้งแต่ซี่โครงซี่ล่างสุดเนี่ยค่ะ จนถึงเอ่อเขาเรียกกระดูกเชิงกรานใช่ไหมคะ แล้วกึ่งกลางของระหว่างเนี้ยก็ให้วัดอันนี้คือรอบเอวที่เราจะวัดกันนะคะ หรือถ้าเกิดว่าใครกะไม่ถูกก็ใช้ตรงสะดือก็ได้ค่ะ เนาะกะกะได้เนาะ
อือฮึ
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยค่ะ รอบเอวไม่ควรเกิน แปดสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบสอง นิ้วนะคะ ส่วนผู้ชายเนี่ยรอบเอวไม่ควรเกิน เก้าสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบหก นิ้วค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นเกณฑ์วัดของเอเชียนะคะ เราไม่ได้พูดถึงเกณฑ์วัดของประเทศอื่นๆนะคะ ซึ่งมันก็จะไม่เท่ากัน
อือฮึ
อ่ะ ทีนี้อันดับแรกนะคะ วัด วัดรอบพุงก่อนเนาะว่าเราเป็นคนอ้วนลงพุงไหมอ่ะ ทีนี้อันดับที่สองนะคะ ที่เราจะวัดก็คือ บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ ก็คือ Body Mass Index นะคะ ซึ่ง บี เอ็ม ไอ เนี่ยค่ะ ก็คือวิธีวัดก็คือใช้น้ำหนักตัวนะคะ ที่เป็นกิโลกรัมหารส่วนสูงที่เป็นเมตรนะคะ ยกกำลังสองเนาะ ก็จะได้ค่าออกมา แต่ถ้าใครคำนวณไม่ถูกนะคะ พิมพ์เข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ แล้วพิมพ์คำว่าคำนวณ บี เอ็ม ไอ มันก็จะขึ้นให้เราเลยนะคะ โดยเกณฑ์ของคนเอเชียนะคะ ก็คือถ้าไม่ควรเกิน ยี่สิบห้า
อือฮึ
นะคะ ถ้าเกิน ยี่สิบห้า เนี่ย ก็คือถึง ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบ เนี่ยค่ะ จะเรียกว่าอ้วนระดับหนึ่ง ระดับที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิน สามสิบ ขึ้นไป จะเรียกว่าอ้วนระดับที่สอง ก็จะเริ่มมีความอันตรายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละ ซึ่งพูดถึงนะคะในประเทศไทยนะคะ คนที่มีค่ามากกว่า ยี่สิบห้า เนี่ยมีถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
อ่ะ โดยที่ประเทศไทยนะคะ เป็นอันดับสองของเอเชียใต้เลยที่มีคนที่มีภาวะโรคอ้วน
อือฮึ
สูงค่อนข้างสูงมากนะคะ คือเพื่อนข้างตัวรอบตัวนะ แต่ว่าทุกคนจะต้องมีเพื่อนที่แบบมีน้ำหนักเกิน มีภาวะอ้วนลงพุงแน่นอน อ่ะ ทีนี้อันนี้เมื่อกี้ที่เราวัดไปนะคะ เรื่อง บี เอ็ม ไอ หรือเรื่องการวัดรอบพุงนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของกายภาพที่เราสามารถวัดได้เองนะคะ ทีนี้เราจะมาวัดให้มันละเอียดขึ้นนะคะ ยังไงนะคะ ก็คืออย่างสมมติถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเริ่มมีอาการพวกนี้แล้วนะคะ หรือบางคนเนี่ยก็ไม่ได้แบบอ้วนมากเนาะ แต่พอไปตรวจเลือดแล้วนะคะ มีค่าความดันนะคะ อยู่ที่ขีดบน หนึ่งร้อยสามสิบ ขีดล่าง แปดสิบห้า นะคะ ก็มีสิทธิ์แล้วนะ อ่ะ ก็คือลองเช็คดูนะคะ จากสองในสี่นะคะ ถ้าเกิดว่ามีตั้งแต่สองขึ้นไปเนี่ย ก็แสดงว่าบางทีเนี่ย เราอาจจะรูปร่างไม่ได้อ้วนมาก แต่เรามีภาวะที่ไขมันในร่างกายเราเกินนะคะ
อือฮึ
อันดับแรก อ่ะ ความดันโลหิต หนึ่งร้อยสามสิบทับแปดสิบห้า นะคะ อันดับสองนะคะ ไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม อันดับสามนะคะ ระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัม
อือฮึ
และอันดับสุดท้ายนะคะ ระดับคอเลสเตอรอลนะคะ ชนิดดีนะ ชนิดดี เอช ดี แอล เนี่ย ผู้ชายน้อยกว่า สี่สิบ มิลลิกรัม และผู้หญิงน้อยกว่า
อือฮึ
ห้าสิบ มิลลิกรัม อ่ะ อันนี้คือเป็นวัด insight แล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีตั้งแต่สองขึ้นไปนะคะ ใน ในสี่ข้อนี้นะคะ แสดงว่ามีภาวะที่ไขมันในร่างกายค่อนข้างมากแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้สาเหตุที่ทำให้เราอ้วนลงพุงนะคะ และทีนี้เรามาเข้าหัวข้อของเราแล้วว่าสาเหตุหกสาเหตุเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเรารับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงเกินความต้องการของร่างกายเนาะ
อือฮึ
เดี๋ยวเราค่อยมาคุยรายละเอียดกันว่ารับประทานอาหารไขมันสูงเช่นอะไรบ้างนะคะ
อืม
สองขาดการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เพราะการออกกำลังกายเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ร่างกายเราเผาผลาญไขมันเนาะ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ออกกำลังกายด้วยพักผ่อนน้อยด้วยนะคะ รวมด้วยอยู่ในนี้ สาม เรื่องของกรรมพันธุ์นะคะ บางคนก็มีกรรมพันธุ์บางโรค เช่นเบาหวานเนี่ยส่งต่อมาจากพันธุกรรมนะคะ สี่ หยุดและเลิกบุหรี่ก็มีส่วนนะคะ แต่เรื่องรายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะคะ
อือฮึ
ห้า ยาที่ทำให้น้ำหนักขึ้น เช่นยาจิตเวชมีผลต่อน้ำหนักนะคะ เพราะมันมีผลต่ออินซูลินแล้วก็มีสเตียรอยด์เนาะ อ่า แล้วก็หกข้อสุดท้ายค่ะ
อือฮึ
ภาวะต่อมไร้ท่อนะคะ ภาวะฮอร์โมนนะคะ ของไทรอยด์ต่ำนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่อง hypo hyper thyroid อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็มีผลต่อเรื่องน้ำหนักตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหกสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดภาวะอ้วนลงพุงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละข้อกัน ข้อแรกการรับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงเกินความต้องการของร่างกาย
อือฮึ
มันไม่ใช่แค่อาหารชนิดนั้นพลังงานสูงอย่างเดียวนะคะ มันหมายถึงการรับแคลอรี่ในแต่ละวันของเราเนี่ยสูงเกินความจำเป็นด้วย ยกตัวอย่างเช่นของพี่แบงค์คิดว่าอะไรบ้างคะ
อะไรนะไอ้ที่
อาหารพลังงานสูง
ของทอดไง
อ่าใช่ของ
แป้ง
ของมันแป้ง
อ่ะปลาท่องโก
ปลาท่องโก
ไข่เจียว อะไรเงี้ย
เริ่มหิวไอติม
อ๋ออย่าพูด สี่ทุ่มครึ่งแล้ว
เริ่ม หิวก็คือจริงๆแล้วก็คือมันอยู่รอบๆตัวเรานะคะอาหารพวกนี้ค่อนข้างที่จะพลังงานสูงและอีกอย่างหนึ่งช่วงเวลาในการกินก็มีผลเหมือนกันถ้าเราเอามากินตอนดึกๆที่ร่างกายเราไม่ได้ใช้พลังงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดังนั้นนะคะวิธีแก้ของสาเหตุนี้ก็คือเราต้องดูพลังงานโดยโดยรวมของแต่ละวันของเราว่าร่างกายเราเนี่ยมี บี เอ็ม อาร์ เท่าไหร่ อ่าแล้วก็ควรจะรับประทานเท่าไหร่เพื่อไม่ให้เกินค่าที่ร่างกายเราสามารถเผาผลาญได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยได้สองเลยก็คืออย่ารับประทานอาหารที่มีพลังงานสูงในทุกๆมื้อจนเกินไปนะคะไม่งั้นเราก็จะมีความเป็นไปได้ยากที่จะเอ่อควบคุมเรื่องพวกนี้แต่จริงๆแล้วสาเหตุและปัจจัยนะคะที่เป็นหลักเลยว่าน่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมการกินถ้าเราแบบมีพฤติกรรมการกินที่ดีมันก็จะดี
ใช่ ใช่เลย
ใช่แล้วก็ข้อสองนะคะ
หมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบ
เออหมูกรอบ หมูกรอบผัดกะเพราอร่อยมาก
ไข่ดาว
ใช่ค่ะเพิ่งกินไปเมื่อวันก่อนนี่เองอร่อยมาก
เจอทุกมื้อไปนี่ตายเหมือนกันนะ
แต่ไม่ไม่ทุกมื้อค่ะนานๆที
อืม
อ่ะแล้วก็ข้อสองนะคะเรื่องการขาดการออกกำลังกายจริงๆถามว่าจำเป็นต้องออกไหมบางคนไหมมีเวลาออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกายนะคะร่างกายเราสามารถแบบเพิ่มอัตราการเผาผลาญได้นะคะนอกจากการออกกำลังกายก็คือการมี เอ่อการเคลื่อนไหวเพิ่มมากขึ้นเดินให้มากขึ้นขึ้นบันไดแทนการใช้ลิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แกว่งแขนลดลดโลกยกเข่าสูงเดินขึ้นลงอะไรเงี้ยก็คือสามารถเพิ่มเป็นกิจกรรมพวกนี้แทนได้แต่ถ้าเป็นไปได้ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสามสิบนาทีค่ะก็จะช่วยลดโรค ลงพุงอ้วนลงพุงได้
อือฮึ
อ่าทีนี้ข้อสามนะคะเรื่องของโรคของกรรมกรรมพันธุ์เนาะอันเนี้ยค่อนข้างยากเอาพูดถึงมันมากับกรรมพันธุ์แล้วดังนั้นต้องกลับย้อนไปข้อหนึ่งข้อสองคือคุณอาจจะต้องมีพฤติกรรมการกินแล้วก็พฤติกรรมการออกกำลังกายที่ดีกว่าคนปกติทั่วไปนิดนึง
อืม
ข้อสี่นะคะหยุดและเลิกบุหรี่คือหนูไม่เคย <laughs> ไม่เคยมีภาวะที่จะต้องแบบเอออย่างนั้นก็เลยนึกไม่ออกเหมือนกันว่าคนหยุดและเลิกบุหรี่เป็นยังไงแต่คิดว่า
ไม่ จริงจริงจริง
แต่คิดเคยเห็นค่ะว่าคนเป็นกันประมาณหนึ่งเลยจะอ้วนขึ้นใช่ไหมคะ
คุณพระบิดาพี่นี่แหละนะพ่อพี่นี่แหละ
อ๋อ
ชอบบ่นว่าเนี่ยจะเลิกบุหรี่เลยอ้วนนี่กลับไปสูบบุหรี่ดีไหมเนี่ยอะไรเงี้ยนะเราไม่อะไรไม่อะไร นะ
เขาจะรู้สึกหิวมากขึ้นเหรอคะพี่แบงค์
ไม่พี่ว่าไม่รู้นะแต่จริงๆอ่ะก็ เขาเลิกมาตั้งนานแล้วนะเกิน <laughs> เลิกมาห้าปี
แต่เราไม่บอกหนู
เออแกก็ก็เห็นแกอ้วนตั้งแต่แกก่อนเลิกแล้วนะอะไรเงี้ยนะแก
พ่อน่าจะชอบทานค่ะคุณพ่อน่าจะชอบทานนะคะแต่ว่า
เออคุณพ่อมีนิสัยในการทานเหมือนคนจีนอ่ะอาหารมันๆเอ่ออะไรเงี้ยมันๆแล้วก็
อาหารมัน อ๋อ
หวานๆเค็มๆอะไรเงี้ยตามสไตล์ปาท่องโก๋นี่คือแอบไปกินเป็นประจำอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่มีผลก็คือเหมือนพอเราแบบเอ่อสูบบุหรี่ไปสักพักเนี่ยแต่ว่ามันมีผลกับร่างกายเราเสื่อมลงอ่ะพอร่างกายเราเสื่อมลงเมตาบอลิซึมที่มันจะทำงานมันก็อัตรามันก็ลดลงด้วยด้วยป่ะคะ
อืม ใช่
เออเนาะถ้า
มีส่วน
ถ้าเราเริ่มต้นก็คือไม่ต้องสูบตั้งแต่แรกค่ะจบ
ใช่เดี๋ยวนี้มีทางเลือกเยอะแยะนะครับ อ๋อที่ไม่ใช่สูบบุหรี่นะครับ
ใช่ใช่ ไปกินชาบูดีกว่าค่ะถ้าจะ
เออ
เก็บตังค์ไปกินชาบูดีกว่าค่ะอ่ะ
ครับ
ไปต่อนะคะ ข้อที่ห้านะคะ เรื่องของการใช้ยาทางจิตเวชนะคะ
อืม
เอ่มอันนี้เห็นมาเยอะเหมือนกัน คนที่ใช้ยาจิตเวชเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะน้ำหนักพุ่งขึ้นกระฉูดเลย บางคนแบบยี่สิบกิโลมาเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วอยากเป็นกำลังใจให้มากกว่า อันนี้เตยเห็นใจนะ เพราะว่าพอน้ำหนักขึ้นจากที่เรื่องเครียดเรื่องก่อนอยู่แล้ว พอน้ำหนักขึ้นเนี่ย มันก็เครียดเรื่องน้ำหนักอีกเลยค่ะ อยากให้แบบ สุดท้ายย้อนกลับมาให้กำลังใจตัวเองนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดไปอย่างเป็นธรรมชาติ ถ้ายังต้องกินยาก็กินไปก่อนรักษาตัวเองให้หายดีค่ะ แล้วก็พยายามที่จะแบบมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวมากขึ้นเนาะ ควบคุมอาหารมากขึ้นก็อาจจะช่วยได้ดีขึ้นค่ะ
โอ้โห ใบเตยนึกภาพว่า นี่คือสิ่งหนึ่งที่เวลาเราเจอลูก train เนาะที่พี่แบงค์เองก็ดูแลลูก train เนี่ย ต้องให้เขาไม่เครียดอ่ะ
ใช่ เพราะไม่งั้นจะเครียดเรื่องน้ำหนักเพิ่มขึ้นไปอีก
เราเราก็บอกเขาว่า เราจะเครียดทำไมเรากำลังมาทำให้สุขภาพเราดีขึ้น แค่ว่าถ้าเราทำดีอ่ะเดี๋ยวปลายทางผลลัพธ์มันออกมาดี
อืม
เพียงแค่เราทำบางวันมันไม่ดีอ่ะ มันอาจจะทำให้ผลลัพธ์ในวันนี้หรือวันถัดไปมันออกมาไม่ดี ก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวทำดีเพิ่มขึ้นเนี่ยเดี๋ยวปลายทางมันดีเองเนี่ยก็พยายามเนาะแต่เนาะแต่สุดท้าย <laughs> ไม่ต้องคนกินยาจิตเวชหรอก ลูกเทรนบางคนที่เครียดมากๆน้ำหนักไม่ลงนะ
ใช่ ยิ่งเครียดยิ่งกิน
อืมนะ
แต่อยากให้คนที่เห็นคนที่น้ำหนักขึ้นน่ะ มีความคิดแบบนี้ อย่าไปทักเขา เราไม่รู้เลยว่าที่เขาน้ำหนักขึ้นอาจจะเป็นเพราะเขากินยาอยู่ก็ได้
ถูกต้องวันนี้คิดอะไรไม่ออกเจอหน้าคนเนี่ย
มันจะยิ่งเฟลกว่าเดิม
ไปทำอะไรมาอ้วนขึ้นเนี่ยขออนุญาตเลยนะครับว่าผมว่าถึงจะเป็นเพื่อนสนิทกันก็ตามแต่แต่คงไม่อยากฟังประโยคแบบนี้หรอก
ใช่ เราเป็นเทรนเนอร์เรายังไม่ทักเลยค่ะ
เออเอาเออ เหมือนกันเลยวันนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารคลีนเนี่ยแล้วก็ดูแลชาวบ้านเรื่องการกินมาเนี่ยไม่เคยทักคนเรื่องอ้วนเลยนะ
ใช่ ไม่เคยทักเลย
เออแต่วันนี้เราพบว่าแต่เพื่อนหรือคนอ้วนเนี่ยบางทีเขาเสียใจจากคนรอบข้างนี่แหละ จากเพื่อนสนิทจากคนในครอบครัวนี่แหละที่มาว่าเขาอ้วนแล้วก็อยากจะบอกว่า ไม่ใช่คนอ้วนไม่อยากหุ่นดีนะครับแต่เขามีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้เขากำลังต่อสู้กับตัวเองอยู่ ผมว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเราอย่าไปทัก เราก็เป็นกำลังใจให้เขาผมแหมเขาดูออกครับว่าเขาสุขภาพไม่ดีเขาอ้วนอ่ะ เออเป็นกำลังใจให้กันเนาะอย่าไปทักนะผมขอเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะโดยอย่างยิ่งอ่ะข้อสุดท้ายนะคะโรคต่อมไร้ท่อนะคะหรือภาวะฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำนะคะอ่ะเราอาจจะเคยได้ยินนะคะเรื่องของพวกต่อมไทรอยด์เนาะก็จริงๆเตยมีคนรอบตัวนะคะที่มีทั้งเป็นทั้ง
นะครับ อืม
hyper ไทรอยด์แล้วก็ hypo ไทรอยด์นะคะ hyper ก็คือเหมือน เออยิ่งกินยิ่งผอมอ่ะก็คือผอมง่ายผอมง่ายนะคะ hypo ก็คือผอม
กินอะไรแล้วก็ไม่อ้วน
ผอมยาก
อืม
เออมีคนผอมง่ายกับอ้วนง่ายอะค่ะเออสองอย่างแค่นี้นะคะก็ อาจารย์ที่มหาลัยอะค่ะก็เป็นนะคะทั้ง hypo แล้วก็ hyper เลย
อืม
ซึ่ง หุ่นพอๆกันเลยค่ะเพราะว่าเขาออกกำลังกายแล้วก็เลือกทานจริงๆตรงเนี้ยแก้ปัญหาได้จากตรงนี้
อือหือ
อืมออกกำลังกายให้แข็งแรงค่ะถ้าใครมีภาวะนี้เนาะอ่ะแล้วก็อาจจะ แค่เอ่อปรับการออกกำลังกายให้ถูกกับโรคแค่นั้นเองถ้าเกิดว่าใครที่มีเอ่อมีความผอมง่ายอย่างเงี้ยอาจจะลดการ cardio ลงมาหน่อยแล้วก็ weight เพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใครที่มีอาการอ้วนง่ายก็อาจจะเพิ่ม cardio ผสม weight ไปอะไรประมาณนี้เนาะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ผลจากการอ้วนลงพุงมีอะไรบ้างก็ไขมันอุดตันหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตเบาหวานความดันโรคเกาต์โรคมะเร็งโรคนิ่วโรคข้อเสื่อมและที่ฮิตช่วงนี้โรคหยุดหายใจขณะหลับ
ยังไงอ่ะ เห็น
ก็นอนอยู่แล้ว
เห็นเพื่อนเห็นเห็นมีหลายคนใส่โค้งหายใจอยู่
sleep test ใช่ไหมคะ
ใส่นอนเลยเดี๋ยวเนี้ย
ใช่ก็คือการการ sleep test เนี่ยค่ะก็คืออันดับแรกเนี่ยต้องไปที่ที่เขาทำการ test ก่อนนะคะแล้วก็จะมีเครื่องช่วยหายใจอะค่ะแล้วก็มีคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคอยดูการนอนของเราตลอดทั้งคืนนั้นว่าเรามีการหยุดหายใจไปทั้งหมดกี่ครั้งครั้งละกี่นาทีกี่วินาที
โอ้โห
อืม ทีนี้ ถ้าเกิดมีอาการหนักๆมากเนี่ยค่ะเขาก็จะมีตัวที่เป็นช่วยให้หายใจได้คล่องคือเหมือนจะไปขยายช่วงเอ่อหลอดเอ่อถ้าจะจะไม่ผิดนะคะถ้าผิดพลาดยังไงขออภัยหลอดหลอดลมอะค่ะให้มันมีความกว้างมากขึ้นเพื่อไม่ไม่ให้มันตีบตันเวลานอนหลับแล้วมันหยุดหายใจเพราะว่าการหยุดหายใจขณะหลับมันก็เสี่ยงต่อการที่เอ่อออกซิเจนไม่ไปเลี้ยงสมองแล้วก็ทำให้เสียชีวิตได้ หรือส่งผลต่อโรคอื่นๆคิดดูสมองเราต้องการออกซิเจนต้องการต้องการใช่ไหมคะแต่ทีนี้เราไปหยุดเขาบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเออมันก็จะส่งผลต่อโรคอื่นๆถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้เสียชีวิตจากอันนี้แต่อาจจะส่งผลต่อโรคอื่นๆที่เกี่ยวกับสมองในใน
อืม อืม
ภาวะต่อมาได้ค่ะ
โอ้โหเห็นเยอะมากเลยโลกเนี้ย
ใช่และอีกเครื่องเนี้ยนะแพงมาก
ก็เกินสามหมื่นนะ
แพงมาก ใช่ใช่ค่ะแพงอยู่แต่เขามีให้เช่านะคะถ้าใครมีปัญหาอยู่ก็เช่าได้ค่ะแต่ก็ก็ทุกอย่างคือค่าใช้จ่ายเนาะเรารักษาตัวให้สุขภาพดีดีกว่า แล้วก็ทุกๆทุกๆอันนี้เป็นงานวิจัยนะคะทุกๆห้าเซนติเมตรนะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะจะทำให้เรามีโอกาสเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานเพิ่มขึ้น สามถึงห้า เท่าเลย
เอวเนี่ยนะ
อืมใช่ค่ะแค่ห้าเซนนะห้าเซน
โอ้
ก็คือประมาณสองนิ้ว
ในทางกลับ ในทางกลับกันถ้าเอวลดห้าเซนก็ทำให้สุขภาพดีขึ้นได้มาก
ใช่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 ค่ะก็วิธีรักษานะคะ โรคอ้วนเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นแล้วเป็นเลยรักษาไม่หายนะคะเราหายได้นะแต่ออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น
ๆเฮ้ยข่าวดี
ใช่ใช่ค่ะเลิกกินพฤติกรรมการกินเนี่ยสำคัญบางทีเรารู้สึกว่ากลางคืนเรากินทีละนิดทีละหน่อยไม่เป็นไรอาหารที่มันไม่อ้วนแต่พฤติกรรมที่เรากินกลางคืนเนี่ยมันยังคงอยู่ถึงแม้อาหารที่เรากินอาจจะไม่ได้อ้วนแต่พฤติกรรมการกินกลางคืนยังคงอยู่ดังนั้นเนี่ยวิธีแก้คือแก้ที่พฤติกรรมก่อนเนาะแก้พฤติกรรมก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปเพิ่มของการออกกำลังกายอะไรก็ว่าไปนะคะแต่สำหรับใครที่
อืม อืม
มีปัญหาเรื่องนี้มากๆถึงขั้นแบบป่วยแล้วอย่างที่พี่แบงค์บอกนะคะอย่างในต่างประเทศในไทยก็มีเนาะก็จะมีเรื่องของการผ่าตัดกระเพาะอาหาร
โอ้
เข้ามานะคะที่จะช่วยทำให้ผู้ป่วยใช้ชีวิตได้เพราะว่าบางคนน่ะเขาอ้วนมากจนแบบ นับว่าเป็นผู้พิการอย่างที่พี่แบงค์บอก เนาะดังนั้นเขาก็จะมีการที่จะต้องผ่าตัดกระเพาะอาหารเพื่อเพื่อลดปริมาณการกินแล้วก็การดูดซึมอาหารให้มันแบบลดลงแต่ถามว่าดีไหมก็ถ้ามันก็ส่งผลในระยะยาวค่ะแล้วไม่ได้แปลว่าเราจะกลับมาอ้วนใหม่ได้อีกมันก็ยังสามารถกลับมาอ้วนใหม่ได้อีกอยู่ดีถึงแม้เราจะผ่าตัดกระเพาะไปแล้ว
อืม อืม
อืม
ตัดทิ้งแม่งเลยอ๋อล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คือเพื่อนอะหนูอะเคยมีเพื่อนที่ ตัดสินใจไปผ่าตัด
อ่ะฮะเป็นไง
แต่โชคดีที่คุณหมออะไม่ผ่าให้
เอาเหรอ
เพราะเขาดูเขาจะต้องดูก่อนว่า คุณผ่าตัดทำไมมันมีผลต่อเรื่องจิตจิตจิตวิทยาด้วยนะคะคือเหมือนกับว่าอ่ะอันดับแรกสมมติถ้าคุณคุณอยากตัดเพราะว่าเออเนี่ยจะได้ผอมๆไปเลยจบๆอะไรอย่างเงี้ยตัดซะไม่ต้องออกกำลังกายไม่ต้องนี้เขาก็จะรู้สึกว่าอ่ะคุณใช้วิธีนี้เพื่อเป็นทางลัดพอคุณใช้วิธีนี้เพื่อเป็นทางลัดปุ๊บ เท่ากับว่าถึงคุณตัดไปแล้วคุณผอมลงคุณกลับไปมีพฤติกรรมการกินแบบเดิมก็ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี นึกออกไหมคะสองก็คือเขายังคงมี
ครับ
ความสามารถที่จะลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่นได้อยู่คุณหมอเขาก็จะไม่เลือกการผ่าตัดมาเป็นวิธีแรกในการ ทำให้อะค่ะ
น่ารักมากอืม
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วความเสี่ยงเยอะนะคะในเรื่องของการผ่าตัดมันเป็นผ่าตัดใหญ่เนอกการผ่าตัดกระเพาะอาหารความจุของกระเพาะอาหารเราจะลดลงมันทำให้เรากินน้อยลงได้จริงแต่ว่าช่วงแรกๆที่ที่เราผ่าตัดเนี่ยค่ะเราแทบจะกินอาหารปกติไม่ได้เลยนะคะต้องกินอาหารแบบเหลวๆอะไรแบบเนี้ยค่ะอาหารที่มันแบบย่อยง่ายๆใช่ไหมคะพื้นที่กระเพาะอาหารเราลดลงเท่ากับว่าการดูดซึมของเราก็จะลดลงไปด้วยดังนั้นเนี่ยเราอาจจะขาดสารอาหารก็ได้หรือบางคนแบบกลับไปกินมากเท่าเดิมอ่ะพื้นที่มันลดลงแต่เรากลับไปกินเท่าเดิมมันทำให้กระเพาะเราบางหรือกระเพาะเราอาจจะแตกได้ค่ะ
อืมอืม
เหมือนลูกโป่ง อืม
เนาะ จริงๆเนี่ยฟังจากใบเตยมาเนี่ยผมอยากจะบอกเลยว่า แค่เราลดความไม่จำเป็นลงอ่ะ ทั้งเรื่องกิน อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว เงินก็จะเหลือเก็บ สุขภาพก็จะดีขึ้น ชีวิตก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้าวันนี้เราไม่
ใช่
ไม่ไม่ลดความเกินจำเป็นออกไปแล้วเราก็จะเสพมันมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันก็ มันก็จะทำให้เราเสพไม่หยุดอ่ะเสพเสพเสพก็ไม่ผิดถ้าเราบอกว่าเกิดมา ครั้งนี้ก็อยากจะกินอะไรก็อยากจะกินให้มันไปไม่ ผมว่าวิธีคิดแบบนี้ไม่ผิดแต่คิดแบบนี้ดีกว่าไหมว่า ถ้าเราสามารถกินของอร่อยได้ด้วยโดยที่เราไม่อ้วนอ่ะ เออโหบอกเลยอันเนี้ยเนาะไปเตยเนาะมันจะเป็นอะไรที่เก่งมากๆเลย
ใช่ มันดีกว่าเยอะ
โอเคนะครับวันนี้ได้หกสาเหตุ เราก็ได้รู้ด้วยว่าการอ้วนเนี่ยนะครับวัดได้หลายแบบนะครับ เรื่องเส้นรอบเส้นรอบเอวนะครับหรือ บี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็อันนี้วัดง่ายนะครับหรือไม่ก็อีกอันนึงคือดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับเครื่องชั่งที่ได้มาตรฐานไหมนะครับ
อืม
โอเค
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเรื่องของภายนอกนะครับส่วนการดูว่าอ้วนภายในก็ดูที่ องค์ประกอบง่ายๆนะครับความดันน้ำ ระดับน้ำตาลใน
ไตรกลีเซอไรด์
เลือดไตรกลีเซอไรด์แต่ผมอยากจะบอกว่า ถ้ามันเจอเนี่ยไปเจอบอกถ้าเจอสองในสี่ของพวกนี้ก็อาจจะทำให้ เราต้องระวังแล้วแต่อยากจะบอกว่าจริงๆเจอแค่หนึ่งเรื่องเนี่ยก็เป็น ประเด็นที่เราต้องกลับมาดูแลตัวเองให้มัน ให้มันไม่มีความเสี่ยงเลยเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็ได้วิธีหก สาเหตุของโรคอ้วนมาแล้วนะครับเกิดจากการรับประทานอาหารสูงเกินไปนะครับไม่ได้ออกกำลังกายเลยเนาะนะครับไม่กรรมพันธุ์เลิกสูบบุหรี่ การใช้ยาจิตเวชแล้วก็ทำงานของต่อมไร้ท่อที่ ที่ มันมีอยู่แต่เราอาจจะไม่รู้หลายคนเป็นภาวะไทรอยด์อยู่นะแต่หลายคนแค่ไม่รู้ตัว
ต้องไปตรวจต้องไปตรวจ
มันแค่ยังไม่
อืม
ยังไม่ถึงมากขนาดใจสั่นหรือ เกิดอาการแต่จริงๆมีแฝงแล้วล่ะนะครับแนะนำให้ไปตรวจ แล้วก็เมื่อเป็นโรคอ้วนลงพุงเนี่ยนะครับมีความเสียหายเยอะแยะมากมายกับสุขภาพ และคนในครอบครัวแล้วก็เศรษฐกิจโลก ผมบอกเลยนะครับว่าถ้า จุดเล็กๆของเราเนี่ยมีผลกับครอบครัวเนี่ย มันมีผลกับสังคมและมีผลกับประเทศชาติและมีผลกับโลกใบนี้จริงๆนะครับ วันนี้เรามาสร้างสังคมคนสุขภาพดีกันจริงๆผมไม่ได้มีปัญหากับ ผมรักเพื่อนๆน่ารักหลายคนผมก็เป็นคนที่มีปัญหานี้อยู่ นะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนแบบ มา มามาดูแลตัวเองเพื่อที่จะได้เป็นแบบอย่างเป็นกำลังใจให้กับคนที่ อยากจะ ลดน้ำหนักเนาะน้องใบเตยเนาะ
อ่าใช่ค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ก็ wrap up ประมาณนี้นะครับแล้วก็ไว้มีโอกาสมาฟังคอนเทนต์ดีๆนะครับกับเทรนเนอร์ใบคนสวยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเทรนเนอร์ใบนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ฟัง นะครับวันนี้ก็ เขาเรียกนะฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ